มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือน 26-30 เตรียมตัวรับมือพายุฤดูร้อนทั่วไทยค่ะ กรมอุตุเตือนในช่วงวันที่ 26-30 เมษายน 64 นะคะ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย และทะเลจีนใต้นะคะ ด้านการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 24 เมษายน 2564 ลักษณะอากาศทั่วไปนะคะ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งนะคะ ทั้งนี้เนื่องจากความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันและก็อ่าวไทย เข้ามาปกคลุมทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดไปด้วยนะคะ สำหรับภาคใต้นะคะจะมีลมตะวันตกแล้วก็ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้แล้วก็อ่าวไทย ทำให้มีฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งเกิดขึ้นในระยะนี้ค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา 17 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนบางแห่งส่วนมากทางภาคตะวันตกแล้วก็ทางตอนล่างของภาคนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สกลนคร นครพนม บึงกาฬ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางนะคะ จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนบางแห่ง ส่วนมากทางตะวันตกของภาค ภาคตะวันออกนะคะ จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากนะคะ บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และก็สตูลค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะ กับมีฝนบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 24-27 องศาเซลเซียสค่ะ อย่างไรก็ตามขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนะคะ เพื่อเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ